ไม่จริงใช่ไหมเขากำลังจะแต่งงานกันเนี่ยเธอพลาดอะไรไปหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวสิบัลเลริน่าคาปูชิน่ากับแอสซาซิโนคาปูชิน่าจะแต่งงานกันแล้วอ่ะโอ้ไม่นะถ้าเป็นคนดูอะไรแบบเนี้ย
แม่แม่หมดเวลาของโชว์นี้แล้วถึงเวลามาต้อนรับแขกกันแล้ว
ถ้าทำจะแย่แล้วเออหนีเร็วอ้า
หยุดกรี๊ดได้แล้วแค่นิดเดียวเองอ่ะ
ไม่ต้องเข้ามาเลยอ่ะ
โอ้ไม่นะเราต้องช่วยพวกเขาหน่อยแล้วอ่ะ
ปล่อยแล้วนะอะไรเนี่ยว้าว
ตอนนี้ปลอดภัยแล้วล่ะจ๊ะ
ว้าวคุณมีตัวตนจริงๆด้วยเหรอ
ฉันคือบัลเลริน่าคาปูชิโน่และนี่คือแอสซาซิโนคาปูชิโน่ไงจ๊ะและเดี๋ยวเราจะเป็นคุณพ่อคุณแม่คนใหม่ให้หนูเองอะ
ได้เลยครับเราอยากเป็นเหมือนพวกคุณบ้างเลยอะ
เตรียมตัวเป็นบัลเลริน่าได้เลยนะจ๊ะส่วนลูกชายฉันก็ต้องเป็นนักฆ่าด้วย
อะไรเนี่ยจับไว้ก่อนเร็ว
คิดว่าจะหนีฉันพ้นยังไงเหรอเราต้องหยุดเขาหน่อยแล้วรีบเอื้อมไปหยิบกุญแจเลยอะเร็วเข้า Troom Trick อะไรพวกเขาหายไปไหนแล้วเนี่ยเฮ้ย หนูโอเคไหมจ๊ะเจ็บตรงไหนหรือเปล่าอะ
สุดยอดเลยอะถ้าแบบนั้นอีกได้ไหมครับ
เฮ้ยเจ้าตัวน้อยเดี๋ยวเอามือหนูไปทำอะไรมาเนี่ยเขาไปทำอะไรมานะ โอ้ไม่นะนี่ไงเช็ดได้เลยนะจ๊ะ จริงๆแล้วมันก็ดีเหมือนกันนะ Troom Trick
เออเจ๋งไปเลยอะ
อยู่ในกระจกสิจ๊ะ
ว้าวดูคิ้วของผมสิแล้วพ่อผู้หญิงล่ะครับ แม่คะพอเถอะ
ปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้หรอกนะ มาเพิ่มมันเข้าไปหน่อยดีกว่าจ้ะ
จะทำอะไรกับมันเหรอ
เชื่อแม่เธอแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะจ๊ะ Troom Trick
ว้าวสวยจังเลยอะ
และตอนนี้ถึงเวลาของสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วกาแฟไง คาปูชิโน่ทุกแก้วต้องมีมันอยู่แล้วอะ Perfect มันเหมาะกับหนูจริงๆเลยนะ
ดูสิฉันหนุ่มๆคิดว่าไงอะ
อะไรอะสุดยอดเลยอะ แล้วเสื้อล่ะคะ
อะไรนะไม่เห็นจะเจออะไรเลยอะ
โอ้ที่รักแป๊บหนึ่งนะผมจัดการให้เองอะใส่ถุงมือก่อนสิจ๊ะ
จริงจ้าป่ะเนี่ยใส่ได้เลยค่ะ
อดทนหน่อยนะ
โอ้แบบนี้จะได้ไม่เลอะไงอะ
เรายังไม่เสร็จหรอกนะดูนี่สิ Troom Trick ไม่มีอะไรหนีคาตานะของฉันพ้นหรอกนะไฮย่าแล้วนี่ก็คือกิโมโนจิ๋วไงเรามาอุ่นเครื่องกัน เสร็จแล้ว Troom Trick โอ้น่าจะพร้อมแล้วอยากลองหน่อยมา
หนูขอถอดมันก่อนได้ไหมคะ เฮ้ยแค่นี้มือฉันก็สะอาดแล้วอะ
หลบหน่อยสิอ่าฮะ Troom Trick
ว้าวได้แล้วอะสวยมากเลยอะ
เจ้าตัวน้อยมานี่เร็วแม่มีอะไรให้หนูดูด้วยมันสวยมากนี่แหละที่เราต้องการนะจ๊ะ อู้นั่นมันบอมบาดิโลนี่นารับไปเลยนะ ฮะอะไรเนี่ย
ดูเส้นหนูสิคะ
ว้าวลูกใส่แล้วสวยมาก
เราต้องมีที่คาดผมด้วยเหรอ
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพ่อจัดการให้เอง Troom Trick
อ้า
เกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย อ๋อเลิกทะเลาะกันได้แล้วมาคุยกันดีๆก่อนดีกว่าเถอะนะก็ได้จะกินเลมอนนี่เข้าไปเองอ่ะ
หยุดนะเจ็บมาก่อนสิ
เออทำไงดีเนี่ย Troom Trick อะไรหาเรื่องกันเหรออ๋อได้เลยถ้าแล้วล่ะ นี่นาย ฉันจะทำให้เขาสงบลงหน่อยแล้วถึงเวลาไปว่ายน้ำกันแล้วล่ะฮ่า หวังว่าเขาจะไม่มากวนฉันอีกนะ
โอ้ขอบคุณมากที่ฉันได้เยอะเลยนะ
กะว่าจะมาซื้อของหน่อยมีที่คาดผมแบบนี้ไหมจ๊ะ
แน่นอนฉันมีทุกอย่างอยู่แล้วล่ะเดี๋ยวสิ
ขอบใจมากนะ
Thank you.
Troom Trick กลับบ้านก่อนแล้วกันอ่ะ
ว้าวครับ
พ่อ พ่อไม่ได้กลับมามือเปล่าหรอกนะเลือกได้เลยจ้ะของเยอะมากเลย ส่วนนี้ของโลกนะจ้าเจ้าตัวน้อย
ว้าวผมชอบมันมากเลยอ่ะ
ตามพ่อมาได้เลยนะ Troom Trick ไฮยาแบบนี้ไง
โอเคไอ้ย่า Troom Kick
เก่งมากเลยหนุ่มๆหนูมีอะไรเหรอจ๊ะ
จริงๆแล้วหนูมีเซตแต่งหน้ามาแต่งกันเลยดีกว่า
โอ้ก็ได้จ้ะมาเริ่มกันได้เลยนะ โอ้ใช่แม่ชอบมันมาก ครัวซองกับรองพื้นอย่างนั้นเหรออย่าเอาไปทำตามที่บ้านนะเอาไว้ใช้แต่งหน้าเท่านั้นนะ
แม่คะหนูอยากกินมันมากเลยอะ
สายไปแล้วตอนนี้ถึงเวลามาแต่งหน้ากันแล้วนี่แหละฟองน้ำของฉัน อีกแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วล่ะ
แม่คะพอได้แล้วเอ้าท่าทางจะทิ่มตาหนูจริงๆก็สวยอยู่นะ
สุดยอดเลยอีกข้างแล้วกันนะจ๊ะ แต่งหน้ากันเหรอพอช่วยเรื่องนี้ได้นี่แหละเคล็ดลับของตระกูลคาปูชิโน่มาสกาแฟแบบนี้ไงเล่า Troom Trick แค่นี้แป้งของพวกเราก็พร้อมแล้วนี่จ้า ขอบคุณมากนะคะจากนั้นก็ Troom Trick
ว้าวสวยมากเลยค่ะขอบคุณค่ะคุณแม่
แม่ดีใจมากจ้ะเลือกลิปได้เลยนะ
หนูอยากได้รสสตรอเบอรี่แบบเนี้ย อืมอร่อยจัง อืมเจ๋งสุดๆเลยขอบคุณสำหรับการแต่งหน้านะคะ อาฮ่าโดนเต็มๆเลย
ว้าว ไม่ใช่นั้นหรอกนะ
แบบนี้งั้นเหรอโอ้เป็นเพราะผมเหรอเนี่ยขอโทษนะครับ
ควบคุมสติหน่อยจ้ะทุกคนต้องมาเรียนเต้นกันก่อนนะเข้าใจไหม
อ๋อหนูอยากไปโรงเรียนมากเลยผมก็เหมือนกันครับ
มาดูคลาสระดับมืออาชีพกันหน่อยนะ ยกขาแล้วก็หมุนความสง่างามของหัวใจที่สำคัญมากน่ารักจริงๆเลยอ่ะโอ้บาเลริน่า
สุดยอดเลยอ่ะงั้นไปกันแม่คะหนูอยากเต้นเหมือนกันนะ
จับคู่แล้วก็เริ่มได้เลย
ขอเต้นด้วยได้ไหมครับ
<laughs>
ไปกันเลย ว้าวว้าวอ๋อแม่เหมือนกับพายุเลยอ่ะปิดท้ายด้วยท่าไม้ตายกันเลยเป็นไงบ้าง โอ้ตำนานตัวจริงเลยอ่ะบราโว Troom Trick ว้าวสวยมากอะขอบคุณนะหนูชอบมันมาก
ลูกแม่น่ารักมากจริงๆ
งั้นไปเล่นกันเถอะ
อย่าเล่นแรงล่ะเหลืออะไรใน list บ้างเนี่ยยังไม่ได้ทำเข็มขัดเลยนะแม่ช่วยได้อยู่แล้วล่ะดูสินี่ไง ต้องหาวิธีใช้มันก่อนแล้วอ่ะ แม่ก็มีงานที่ต้องทำเหมือนกันนะ โอ้ไม่นะกาแฟหมดต้องไปซื้อเพิ่มหน่อยแล้ว ว้าวคิวยาวมากเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ยโอ้ไม่นะอะไรอ่ะ
ว้าวใช่จริงๆด้วยอ่ะ
ปลอมตัวดีมากไม่มีใครจับฉันได้หรอก ฮิว
แย่แล้วล่ะของมันจะหมดแล้วเนี่ย
หวัดดีฉันอยากซื้อกาแฟเพิ่มหน่อยเนี่ย
ขอโทษนะฉันขายหมดแล้วเห็นไหมไม่เห็นจะมีอะไรเลยเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะนั่นมันเครื่องทำกาแฟไม่ใช่หรือไงอันนี้มันใช้ได้มะ
ไม่ได้นี่สำหรับบัลเลริน่าคาปูชิโน่เท่านั้น
ดีเลยนี่ฉันเองจ้ะ
อะไรนะไม่จริงใช่ไหม
และแบบนี้ละจ๊ะ Troom Trick
ว้าวไม่อยากจะเชื่อเลยเธอคือบัลเลริน่าคาปูชิโน่จริงๆอะ
ฉันฉันหรือยังเล่าขอสักแก้วแล้วกันนะ
ว้าวสุดยอดเลยอะอ่าแน่นอนจะทำให้นะคะแก้วนี้พิเศษสุดๆหวังว่าคุณจะชอบมันนะคะ นี่ไงกาแฟของคุณน่ะ
ขอบคุณมากนะ โอ้ฉันมีไอเดียดีๆแล้วแบบนี้แหละเพิ่มหัวเข้าไปได้เลย Troom Trick เสร็จแล้วล่ะ
สวยมากเลยอะแต่ว่าเออจ่ายตังค์ก่อนไหมคะ
โอ้จริงด้วยแป๊บหนึ่งนะนี่ไง
ขอบคุณมาก เอาคืนมาเลยของฉันนะ
เกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ยพ่ออยู่ไหนโอ้ไม่นะทำไมบ้านมันรกแบบนี้ได้
ไม่คืนหรอก
โอ้ที่รักท่าทางจะทำไม่สำเร็จ ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวแม่จัดการให้เองนะเด็กๆอยากได้ของขวัญหน่อยไหมจ๊ะ
อยากสิคะหนูได้ของขวัญมาก
นี่ไงแต่ต้องช่วยกันเก็บก่อนนะจ๊ะ
โอ้ไม่ยุติธรรมเลยการเก็บกวาดแบบนี้มันน่าเบื่อ
อ๋อจะไปอีกเรื่องหนึ่งแล้วเหรอ แต่แม่ต้องทำอะไรบางอย่าง Troom Trick เพราะคดีแล้วมาทำเวลาพอดีขอบใจมาก เริ่มเย็บได้เลยนะจ๊ะ Troom Click เยี่ยมไปเลยอ่ะ ให้เด็กๆเจ้านักฆ่าตัวน้อยนี่เข็มขัดของหนูนะ
ว้าวตอนนี้ผมก็ได้เป็นจอมยุทธตัวจริงแล้วอ่ะไฮยาแล้วหนูจะได้ห่วงแบบนี้ไหมคะ
ได้สิจ้าแม่ทำไว้ให้แล้วล่ะ
ว้าวขอบคุณมากคุณแม่เจ๋งมากเลยอ่ะแม่นี่เจ๋งสุดๆเลย
ที่รักมานี่หน่อยสิจริงจังปะเนี่ยได้สิครับเออ ว้าวเดี๋ยวก่อนนะ ถ้าคาตานะอยู่แถวนี้งานแสดงว่าฉันต้องกลับมาแล้วแน่เลยระวังตัวนะโอ้ไม่นะแม่ไม่ชอบแบบเนี้ย ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพ่อจัดการให้เองให้ย่า
ได้เจอกันอีกแล้วเหรอเนี่ยอุ้ย
เธอต้องแพ้แน่นอนโอ้เธอคงจะเอื้อมไม่ถึงหรอกนะ
ลงไปเลยล่ะฉันจัดการให้เองเฮ้ย
ไม่นะฉันมีไอเดียดีๆ นี่แหละพลัง double คาปูชิโน่อืมโอ้เย่ไม่มีใครหยุดฉันได้ฉันนี่แข็งแรงเหมือนกับเอสเปรสโซ่เลยแล้วก็เบาเหมือนลาเต้อาร์ตแอสซาซิโนคาปูชิโน่ไฮยา รับนี่ไปเลย Troom Trick เรียบร้อย
ว้าวสุดยอดเลย
ยินดีรับใช้มีคาตานะอีกไหมอ่ะจับให้ลูกชายอ่ะ
แลกกับคาปูชิโน่แก้วนี้ก็แล้วกันนะ
นี่ไงได้เลยเดี๋ยวฉันรินให้เองนะ นี่ไง
โอ้ที่สุดก็ได้สักทีฉันตามหามาตั้งนานแล้วอ่ะ อืมสดชื่น วู้
โอเคกลับบ้านดีกว่าวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันหวังว่าจะไม่มีใครเจ็บตัวนะ ไปก่อนดีกว่าเฮ้ทุกคน
มีใครอยากกินกาแฟอีกไหมอ่ะหนูเพิ่งชงเสร็จเลย
ไหนลองหน่อยสิ ลูกรักพ่อมีของขวัญมาให้หนูอ่ะ
คาตานะเหรอมาเลยกันเลย
เดี๋ยวก่อนนะหนูต้องไปฝึกก่อนอ่ะดูนี่สิ Troom Trick
ว้าวนี่เขาจริงจังป่ะเนี่ยยังเด็กอยู่เลยนะ
ใช่แล้วอันนี้ของหนูนะเปิดฝาได้เลยอ่ะ
โอเคจัดการได้เลยโอ้หนักจัง Troom Trick
ว้าวใช่เลยลูกนี่เหมือนกับเงาของพ่อเลยนะหนูคู่ควรกับมันแล้วล่ะเดี๋ยวก่อนนะยังมีอีกอย่างอ่ะยินดีด้วยนะจ๊ะลูกรักตอนนี้ลูกก็มีฝาเป็นของตัวเองแล้วอ่ะ
ผมได้เป็นแอสซาซิโน่เหมือนกับพ่อแล้วใช่ไหมครับ
ใช่แล้วล่ะ
เฮ้หนุ่มๆทำอะไรอยู่เหรอไปเล่นกันหน่อยดีกว่านะ
ที่รักแม่เตรียมไว้ให้หนูแล้วนะจ๊ะว้าวสวยมากเลยถ้าอยากได้ก็สั่งได้เลยนะจ๊ะ โอ้เยี่ยมไปเลยมาสั่งมันกันเลยดีกว่าครอคดีโลเจอกันอีกแล้วเหรอฉันมาส่งของแล้วโอ้ได้แล้วนี่ของฉันจริงๆเหรอเนี่ยอ๋อ
พ่อคะ
ลูกรัก
เฮ้นี่ของหนูเหรอ
ไม่ใช่แล้วนะเออก็ได้
ขอบคุณค่ะอยากได้หูฟังมานานแล้วอ่ะขอเปิดดูหน่อยนะอู้ ว้าวมาเล่นกันหน่อยมา
นั่นไม่ใช่ของหนูหรอกนะ ไปกันเถอะเดี๋ยวแม่จัดการให้เอง โอเคโชคดีแล้วกันนะ นั่งก่อนสิจ้ะลูกรัก
แล้วทำอะไรดีเนี่ย
มาวาดรูปกันหน่อยดีไหม
ได้เลยค่ะแต่ชอบมันมากจริงๆอะ
เยี่ยมเลยเรียกทุกคนมาเรียนได้เลยนะ
เฮ้ยเกือบไปแล้วไม่ล่ะ
ดีมากไหนช่วยฉันดูหน่อยสิ
หนูทำสติชมาด้วยอ่ะเดี๋ยวสิเขาทำไส้แบบนี้ได้ด้วยนะ
สุดยอดเลยเก่งมากจ้ะใครต่อดีล่ะแอสซาซิโนอย่างนั้นเหรอ
เขาทำอะไรของเขาเนี่ย
พลาดสุดๆเลย
ฉันจะโชว์ให้ดูเอง Troom Trick โรงเรียนของเราไม่เคยสอนเรื่องแบบนี้หรอก <laughs> รับนี่ไปเลยถุงมือไงเล่า
เงียบไปเลยหมดคาบแล้วล่ะจ้า
ฉันกำลังไปส่งแล้วล่ะ
แล้วมีอะไรอีกล่ะจ๊ะ
นี่คือภาพวาดของคุณนะคะหนูตั้งใจสุดๆเลยอ่ะ
มันก็น่ารักดีนะแล้วมีอะไรอีกไหม
น่าสนใจค่ะดูนี่สิ Troom Trick และนี่คือคุณนะคะโอ้ไม่นะน่าอายชะมัดเลยอะทราลาเลโรยังทำได้ดีกว่านี้เยอะเลย
ฉันไม่ยอมให้มีอะไรแบบนี้ในห้องของฉันหรอกนะหนูจ๋าไม่ต้องกังวลส่วนพวกเธอไปได้เลย
โอเคงั้นไปเถอะ
แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวฉันช่วยเองจ้ะ Troom Trick เธอต้องสร้างบัลเลริน่าคาปูชิน่าที่ perfect ได้แน่แล้วไงล่ะอยากลองหน่อยไหมจ๊ะ
เอาสิคะมาทำมันกันเลย
โอเคตามฉันมาเลยนะทุกอย่างอยู่ตรงนี้หมดแล้วเติมกาแฟหน่อยดีกว่าดูให้ดีนะจ๊ะบัลเลริน่าคาปูชิน่า ระวังหน่อยนะมันร้อนมาก
ว้าวสุดยอดไปเลยอะ
อะไรกันเนี่ยโอ้หนูจ๋าอย่าร้องนะ ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเราจัดการให้เองอะดูนี่สิ
นี่มันดินน้ำมันนี่นะ อู้ใช้ได้เลยนะดูสิหนูทำได้แล้วอะ แบบนี้เหรอคะ
ว้าวแบบนั้นแหละมาทำด้านบนกันเลยดีกว่าจ้ะช่วยหน่อยนะ
ว้าวเท่มากเลยล่ะพวกเธอสองคนเหมือนฝาแฝดกันเลยเธอเจ๋งมากเลยใช่ไหมล่ะ
ใช่เลยงั้นมันเลือกชุดกันเถอะนะจ๊ะ ดูนี่สิจ้าหนูจ๋า Troom Trick
ว้าว
ตรงนี้มีอะไรบ้างเนี่ยนี่มันชุดของโซนิก
ไม่ค่อยเข้าเลยมีอันอื่นอีกไหมคะเนี่ย
รู้ไหมฉันมีไอเดียที่ดีกว่านั้นเยอะเลยอ่ะแป๊บหนึ่งนะกลับมาแล้วโอ้ไม่นะ
ฮ่าฮ่าแน่จริงก็มาเอาไปให้ได้สิเอาคืนมานะแบบนี้ไม่ยุติธรรมเลยฮ่าฮ่าตลกดีฉันจะเก็บไว้เองทำไมต้องเป็นฉันด้วยปล่อยฉันไปเถอะนะ
เจ้าตัวแสบ อยู่เดี๋ยวนี้เลยนะ คืนชุดมาเดี๋ยวนี้
แล้วเธอเป็นใครเนี่ย <laughs> เอาดิไปเลยอ่ะ
อิ๊วเหม็นมากเลยอ่ะ อย่าออกมาข้างนอกเดี๋ยวไม่มีไอ้นี่อีกนะ
อะไรเนี่ยลองใช้ดูหน่อยสิ
ดีขึ้นเยอะเลยอ่ะลองมาอีกทีสิจ๊ะ
แฮ่
อ้าสดชื่นมากแบบนี้มันฟินมากไปต่อกันเถอะ
เดี๋ยวนะอะไรเนี่ยโอ้ไม่นะไว้จัดการทีหลังแล้วกันเฮ้ย
โอ้ตายแล้วหมากฝรั่งอันเดียวคงไม่พอหนูจ๋านี่ของเธอใช่ไหม